สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ คุณสามารถคาดหวังอะไรจากชีวิตรักของคุณได้บ้าง ชีวิตรักของคุณ หมายถึง ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นกับคนคนนี้นะ แต่ว่าหมายถึงคนที่คุณจะอยู่กันด้วยแบบ final แล้วอะ คนสุดท้ายในชีวิตของคุณและที่จะอยู่ด้วยกันไปจนแก่เฒ่าหรือคนที่จะ มาดูแล กันและกันอยู่ด้วยกัน เป็นครอบครัวเดียวกันอะไรแบบนี้นะคะ คนคนนั้นเนี่ย ซึ่งอาจจะเป็นคนที่คุณกำลังคบหาอยู่ในตอนนี้หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้อาจจะเป็นคนใหม่ที่คุณยังไม่ได้เจอหรือกำลังจะเจอก็ได้นะคะ เอาเป็นว่า คุณจะสามารถคาดหวังอะไรบ้าง ได้จากชีวิตรักของคุณเรื่องความรักของคุณเนี่ยในชีวิตเนี้ยคุณคาดหวังอะไรได้ ว้าว Six of Wands นะ Eight of Wands อันนี้ Hangman นะคะ <laughs> โอเค ลักษณะความรักเรื่องชีวิตรักของคุณนะ คุณคาดหวัง ชีวิตรักที่ดีได้นะคือคาดหวังที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักได้หมายความว่า คุณจะมีรักดีๆรอคุณอยู่ บางคนหลายๆคนเลยแหละ กว่าจะถึงวันนั้นน่ะ คือคุณอาจจะยังมองไม่เห็น คุณอาจจะเจอคนไม่จริงใจหรือเจอความรักที่ผิดหวังเสียใจมาก่อน หรือหลายครั้งเลย แล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่าทำไมฉันเจอแต่คนแบบนี้ทำไมฉันเจอแต่ความรักที่ผิดหวังมองไม่ออกเลยว่า ฉันจะมีความรักที่ดีได้ยังไง แต่เห็นแฮงแมนขึ้นมานั่นหมายความว่าคุณต้องใช้ความอดทนน่ะคุณต้องรอคอยกว่าคุณจะสมหวัง กว่าคุณจะได้ลงเอยลงตัวกับคนที่ใช่คู่ที่ใช่ของคุณจริงๆอ่ะคุณต้องผ่านอะไรมาเยอะมากๆนะคะต้องใช้ความอดทนต้องรอคอยและต้องรอนานหน่อยเพราะฉะนั้นคุณอาจจะมีคู่ช้าหมายถึงคู่ที่เป็นคู่แท้ๆนะคะ หรือว่าคุณอาจจะสมหวังกับคู่ของคุณค่อนข้างช้า อาจจะเจอและเจอกันเร็ว เจอกันแล้วในช่วงนี้ก็ได้ แต่ว่ากว่าจะสมหวังอะกว่ามันจะผ่านพ้น ปัญหาอะไรต่างๆ จนได้แบบลงเอยลงตัวกันเนี่ย ค่อนข้างใช้เวลา นานหน่อย แต่อย่างน้อยๆ คุณก็คาดหวังความสำเร็จได้ โห Battle Wagon เห็นไหม Chariot นะคะ ไพ่ใบนี้ มันเหมือนเป็นความรักที่มันไม่ง่ายอ่ะ ชีวิตรักของคุณอ่ะ มันจะไม่ได้มาง่ายๆ มันจะต้องแบบว่า เหมือนออกรบนิดนึงอ่ะ ต้องเหนื่อยหน่อยอ่ะนะคะ เนี่ย โอ้โห 10 ไม้ เหนื่อยหน่อย ใช้ความพยายามมากหน่อย บางคน มีในเรื่องของความแตกต่าง คุณกับคู่ของคุณอ่ะ มีความแตกต่างกันมากๆ หรือว่ามีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง บางคนอาจจะได้คู่เป็นชาวต่างชาติได้ด้วย หรือว่าเป็นคนที่อยู่ห่างไกลไกลกันมากๆ มีเรื่องของการต้องโยกย้ายถิ่นฐานอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บางคนบางคู่มีเรื่องของความแตกต่างกันที่แบบต่างกันมากๆ ต้องปรับตัวเข้าหากันต้องเรียนรู้กันเยอะ Judgment แต่คุณมีคู่ของคุณจริงๆ อ่ะ เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่คุณสามารถคาดหวังได้ คือบางคนอาจจะรู้สึกว่าหรือฉันจะต้องอยู่คนเดียวไปจนตาย ฉันจะมีคู่หรือเปล่า ตอนนี้ที่อยากจะ confirm เลยคือคุณหนึ่งคุณมีคู่แน่ๆนะคะ คุณมีคู่ของคุณแน่ๆ และสองก็คือชีวิตรักของคุณในบั้นปลายในสุดท้ายแล้ว มันประสบความสำเร็จคุณจะเจอรักที่ดี เพียงแต่ว่ากว่าจะถึงจุดนั้น คุณอาจจะต้องผ่านอะไรมาเยอะมากๆ ถ้าใครที่กำลังท้อแท้กำลังหมดหวังในความรัก อย่าเพิ่งหมดหวังนะ ถ้าคุณได้ฟังคลิปนี้แล้วอ่ะ เผื่อว่าจะเป็นกำลังใจให้ โอเค คุณอาจจะตอนเนี้ยคุณอาจจะยังมองไม่ออกหรอก คุณอาจจะรู้สึกว่ามันก็แบบเป็นแค่แรนดอมอ่ะ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องของเราก็ได้ ก็ใช่ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องของคุณก็ได้ แต่มันก็อาจจะเป็นเรื่องของคุณก็ได้เหมือนกัน ก็ไม่อยากให้หมดหวังอ่ะนะคะ มันไม่มีใครที่แบบ ดวงตกไปตลอดชีวิต แล้วก็ไม่มีใครที่ดวงขึ้นไปตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นถ้าคุณเจอความรักที่ล้มเหลวมา มันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องล้มเหลวตลอดชีวิต คุณก็อาจจะ มีวันของคุณบ้าง เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกอะไพ่แต่ละใบของคุณมันออกมา มันบ่งบอกถึงความทรหดอดทน ความสู้ ความดิ้นรน Chariot ก็คือไพ่นักรบ นักรบมันก็ต้องลงสนามรบ เส้นทางความรักของคุณก็อย่างที่บอกแล้ว ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแน่นอน คาดหวังอะไรได้อีก ความรักความสัมพันธ์ของคุณ ชีวิตรักของคุณ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เลยอะว่ามันไม่มีใครที่ดวงแย่ตลอดเวลา หรือไม่มีใครที่ดวงดีตลอดเวลา ชีวิตรักของคุณก็เหมือนกันนะคะ มันจะมีทั้งสุขทั้งทุกข์ มีทั้งแบบตื่นเต้น มีทั้งแบบมีเรื่องเครียดอะไรอย่างเงี้ย มีความสุข มีความเศร้า มีอะไรที่ปะปนกันไป แต่มันจะเป็นครึ่งๆกลางๆนะ เป็นแบบว่ามันไม่ได้แบบหนักไปทาง ความรักย่ำแย่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อาจจะไม่ใช่ความรักที่สวยหรู เพราะอย่างที่บอกมันโอเคแหละ คุณจะเจอคนที่ใช่ คุณจะมีคู่ คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักในสุดท้ายในบั้นปลายจนได้ แต่ว่ากว่าจะถึงจุดนั้นน่ะ คุณก็อ่อมอยู่เหมือนกัน <laughs> ก็เหนื่อยอยู่เหมือนกัน ก็เครียดอยู่เหมือนกัน กว่ามันจะผ่านไปได้ก็ทุลักทุเลเหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่า มันคาดหวังในเรื่องของบั้นปลายอะได้ ระหว่างทางมันอาจจะไม่สวยหรูสักเท่าไหร่ แต่อย่างน้อยๆคุณได้พักเหนื่อยตอนท้ายๆอ่ะ <laughs> ดูสิ โห เห็นไหม ฉีกขาเลย ตีลังกาฉีกขาเลย Joy and Delight นะคะ คุณคาดหวังความสุขความสบายใจ นะ ในเรื่องของความรักได้ คุณอาจจะมีความรักที่ค่อนข้างโลดโผนโจนทะยานด้วยในบางคนนะ หรือเป็นความรักที่แบบว่า ตื่นเต้นเร้าใจ หรือมีความท้าทายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันไม่ใช่ความรักแบบง่ายๆ แต่บางคนอาจจะชอบ บางคนชอบอะไรที่แบบมันไม่ได้มาง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย บางคนชอบอะไรที่มันตื่นเต้นเร้าใจอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ ก็มี แต่ยังไงเราก็มองเห็นว่าอย่างน้อยๆอะคุณจะมีความสุข คุณจะสนุกไปกับมัน แต่มันก็อาจจะมีบางช่วงที่ไม่สนุกบ้าง ก็ไม่เป็นไร ว้าว เห็นไหม Give Love คุณมีคู่ชัวร์ๆมีคู่แน่ๆ มีคนที่ศีลเสมอกัน มีคนที่ มอบความรักให้แก่กัน หมายถึงคุณรักเขา เขารักคุณ ไม่ใช่ใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เป็นฝ่ายรักอะ ไม่ใช่ใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เป็นฝ่ายทุ่มเท คือไม่ใช่ว่าคุณรักเขาอยู่ข้างเดียวแน่นอนนะคะ อันนี้จะเป็นคนที่คุณก็รักเขาและเขาก็รักคุณด้วย แล้วคุณจะได้รับความรักจริงๆ เป็นความรักที่ไม่ใช่ว่าคุณจะต้องวิ่งไล่ตามอะ คาดหวังอะไรได้อีก โอ้โห Imagine and Envision เอาจริงๆเนี่ย คุณสามารถจินตนาการได้เลยนะ คุณอยากได้อะไรแบบไหน คือไพ่อยากจะบอกว่า ให้คิดในแง่ดีไว้บ้างนะ คิดสิ่งดีๆ แล้วก็ดึงดูดมัน ดึงดูดให้มันเป็นจริงอะดึงดูดมันออกมาใช้กฎแรงดึงดูดสิ ถ้าคุณมัวแต่คิดลบอะคุณก็จะดึงแต่พลังงานลบเข้ามา มันก็จะเกิดแต่เรื่องที่ไม่ดี ไม่มีความสุขอะคุณคิดว่าคุณจะต้องเจอแต่คนเจ้าชู้ คุณก็จะเจอแต่คนเจ้าชู้อยู่อย่างนั้นน่ะ ยากที่คุณจะออกมาจากจุดนี้ คุณคิดในแง่ดีให้ได้นะคะ เหมือนแม่มดคนเนี้ย เห็นไหม เขาวาดรูปเขาจินตนาการอะไรวาดแล้วก็ทำให้มันออกมาเป็นตัวตนอะเป็นของจริงขึ้นมา คุณก็จินตนาการแล้วดึงมันออกมาจากจินตนาการของคุณให้ได้ คุณอยากได้แฟนแบบไหน อยากได้คนรักแบบไหน อยากมีความรักแบบไหน เอาจริงๆอะคุณสามารถmanifest ได้นะ คุณสามารถที่จะดึงดูดได้นะ คิด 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 คิดแล้ว คือ คิดแล้วปล่อยวางอะค่ะ คิดว่าอยากได้อย่างนั้นอย่างนี้ แล้วปล่อยวางแล้วรอให้มันเกิดขึ้น คิดในแง่ดี คิดว่าฉันต้องมีความรักดีๆให้ได้อย่างเงี้ย สักวันหนึ่งฉันก็ต้องเจอคนที่ใช่ เนี่ยเชื่อในพลังงานตรงนี้ เชื่อว่าสักวันหนึ่งคุณจะเจอคนที่ใช่ เจอคนที่รักคุณ คุณจะมีความสุขกับคู่ของคุณ เชื่อ แล้วปล่อยวาง อันนี้เป็นวิธี manifest ผู้อ่านจะ เล่าให้ฟังนิดนึงว่าจริงๆอะผู้อ่านอะ เคยใช้กฎแรงดึงดูดบ่อยมากโดยที่ใช้แบบไม่รู้ตัว มันจะเป็นอาการแบบว่าอยากได้อะไรบางอย่าง แล้วก็เป็นการอยากแบบปล่อยวางอะค่ะ มันจะนึกในใจว่าแบบอยากได้อันนั้นจังเลยอะไรอย่างเงี้ย สักพักหนึ่ง แม่ซื้อมาให้ คือโดยที่ไม่ได้พูดไม่ได้บอกไม่ได้อะไรอย่างนี้เลย ไม่มีการพูดไม่มีการบอกอะไรกับใคร อยู่ๆก็ได้ของสิ่งนั้นมา หรือมีความรู้สึกว่าอะอยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ อยู่ๆมันก็จะได้สิ่งนั้นมาโดยที่มันเป็นเหมือนเรื่องบังเอิญหรือแบบเราไม่ได้พยายามไขว่คว้าขนาดนั้นอะ และเมื่อก่อนไม่รู้ว่ามันคือการดึงดูด ไม่รู้จัก กฎแรงดึงดูด ไม่รู้จักการ manifest อะไรเลย ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ก็คิดแค่ว่าตัวเองโชคดี หลังๆพอเริ่มรู้แล้ว แต่ มันมีข้อจำกัดอยู่อย่างหนึ่งก็คือ มันโกงไม่ได้อะ พอจิตใจเราไม่บริสุทธิ์ปุ๊บ <laughs> มันจะดึงดูดยาก มันจะดึงดูดไม่ได้ แต่เวลาที่ใจเราบริสุทธิ์ อย่างที่บอกอ่ะ มันเป็นความอยากแบบบริสุทธิ์ เหมือน อะไรง่ายๆอย่างเงี้ย อยากปุ๊บเราก็ปล่อยวาง มันจะได้แบบงงๆ จริงๆ แล้วเคยเกิดขึ้นหลายครั้งมากด้วย แต่ผู้อ่านพยายามจะจับพลังงานตรงนั้นให้ได้ว่า เอ๊ะ ตอนนั้นฉันคิดยังไงนะ ฉันรู้สึกยังไงนะ แล้วฉันต้องทำยังไงนะ พอถึงเวลาอยากจะทำกับบางสิ่งบางอย่าง จริงๆ มันยังทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เพราะมันเหมือนแบบใจไม่บริสุทธิ์พอ หรือใจเราไม่นิ่งพอ แต่ณตอนนั้นคือเราไม่ได้คิดอะไรเลย เราไม่ได้คาดหวังอะไรมากมาย เรารู้แค่ว่าอยากได้อะ อยากได้แค่นั้นน่ะ ก็ได้เลย อย่างเงี้ย อ่ะ อันเนี้ยลองดูนะ <laughs> ลองดู หรือใครมีประสบการณ์ในเรื่องของการ manifest ยังไงเนี่ย ก็ลองมาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ แต่ผู้อ่านเชื่อนะ เพราะว่ามัน เมื่อก่อนก็เคยสงสัยแหละ แต่ว่าพอมาคิดทบทวนดูว่ะ มันก็เคยเกิดขึ้นกับเราหลายครั้งเหมือนกันนะ หรือนี่มันจะเป็นการ manifest แต่ผู้อ่านคือใช้ กฎแรงดึงดูดแบบเรื่อยเปื่อยอะไร้สาระมากเลยอะมันไม่ได้แบบมีอะไรกับเรื่องใหญ่ๆอ๋อมีเรื่องเดียวที่แบบเหมือนเป็นเรื่องใหญ่มากๆเลยก็คือเรื่องของ ตอนนั้นสอบเข้ามหาลัย แล้วก็จริงๆอะได้โควต้าอีกมหาลัยนึงแต่ อยากเข้าอีกมหาลัยนึง แล้วอยู่ตอนนั้นก็รู้แค่ว่าฉันอยากเข้ามหาลัยนี้แต่ตอนนั้นคะแนนไม่ถึงคะแนนรอบโควต้าไม่ถึงมหาลัยนี้ ก็เป็นมหาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งนะคะก็คะแนนไม่ถึงแต่ว่ารู้แค่ว่าฉันอยากเข้ามหาลัยนี้แล้วฉันจะต้องเข้าฉันจะเอามหาลัยนี้แล้วก็พูดบอกกับทุกคนว่าบอกกับพ่อแม่บอกกับครอบครัวว่าเนี่ยจะเข้ามหาลัยเนี่ย ไม่รู้เอาความมั่นใจมาจากไหน ก็ไม่ได้มั่นใจอ่ะเราก็รู้ตัวด้วยว่าคะแนนยังไม่ถึงแต่ว่า รู้แค่ว่าฉันอยาก เอาตรงนี้อยากเรียนคณะนี้และมหาลัยนี้ฉันจะอยู่ที่นี่ แล้วหลังจากนั้นก็คืออ่ะก็ผ่านไปก็กลับมาเรียนก็ตั้งใจเรียน ตั้งใจทำข้อสอบอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยก็สอบถามว่าคะแนนสูงไหมก็ไม่สูงแต่ว่า แต่ว่ามันก็ถึงเกณฑ์อะถึงเกณฑ์ที่เข้ามหาลัยและคณะที่คาดหวังได้ จริงๆ แบบงงๆเหมือนกันแบบว่าตอนแรกเห็นคะแนนตัวเองก็แบบมันจะถึงไหมนะมันจะได้ไหมนะปรากฏว่าปีนั้นคะแนนถึงอะไรอย่างเงี้ย ก็อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่อาจจะบอกว่าบางคนอาจจะมองว่าอ่ะมันอาจจะเป็นเพราะความตั้งใจความพยายามหรือเปล่าก็ใช่ก็ส่วนหนึ่ง ไม่ใช่ว่าคิดอย่างเดียวแล้วไม่ทำอะไรเลยแล้วก็นอนอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้อ่ะ เพียงแต่ว่ากฎแรงดึงดูดมันก็จะช่วยเราอีกส่วนหนึ่งช่วยดึงในสิ่งที่เราปรารถนาสิ่งที่เราต้องการ เราจะใช้กับความรักก็ได้นะ ไม่ผิดนะทำได้นะแล้วก็เคยเห็นหลายๆคนที่ทำได้ด้วย อ่ะโอเคจบแล้วนะคะก็ ถ้าใครที่ ซื้อคอร์สดูดวงส่วนตัวเอาไว้เรียกเป็นคอร์สได้ไหม ซื้อโปรวันที่6เดือน6อะค่ะดูดวงส่วนตัว1แถม1อะมาใช้ให้หมดนะอย่าลืมนะคะก่อนวันที่8สิงหานะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จบการอ่านไพ่แล้วแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ